ใครสวดคาถานี้ เทวดาจะช่วยเรียกทรัพย์ให้ร่ำรวย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำคาถาศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งคาถานะครับ ที่มีความเข้มขลังแล้วก็มีพุทธคุณสูงมากๆนะครับ ก็พระคาถานี้เนี่ยใช้เรียกทรัพย์นะครับ ผู้ใดที่ตั้งใจสวดทุกวันนะครับคาถานี้เนี่ยจะช่วยเรียกทรัพย์นะครับ เทวดาเนี่ยจะดลบันดาลให้ร่ำรวยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องตั้งใจทำมาหากิน พัฒนาตัวเองในอาชีพหลักที่เราทำอยู่ด้วยนะครับ จะช่วยให้เราร่ำรวยให้มากยิ่งกว่าเดิมนะครับ และที่สำคัญเนี่ยก็หมั่นหาโอกาสทำสิ่งใหม่ๆเสมอๆนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยวิธีการหาเงินบนโลกเราเนี่ยโอ้โหถือว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับการสวดเนี่ยก็ให้ท่องนะโมสามจบก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นเนี่ยก็ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้วก็องค์เทพที่คุณนับถือนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้สวดตามผมดังต่อไปนี้นะครับ ปัจจุ ปัจจัง ธัมมะ จังงัง เสน่หา จังงัง เอหิมะมะ ปัจจุ ปัจจัง ธัมมะ จังงัง เสน่หา จังงัง เอหิมะมะ ปัจจุ ปัจจัง ธัมมะ จังงัง เสน่หา จังงัง เอหิมะมะ ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอผลบุญจากการสวดมนต์ทั้งหลายนี้ จงดลบันดาลให้ ข้าพเจ้าและครอบครัวร่ำรวย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง อย่าได้ลำบาก อย่าได้ยากจน อย่าได้ขัดสน ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดปีและตลอดไป ทำการสิ่งใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ชีวิตรุ่งเรือง ไม่มีอุปสรรคด้วยเทอญ สาธุ คาถานี้เนี่ยเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ก็หมั่นอุทิศบุญกุศลให้กับเทวดา แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือนะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองในอาชีพที่เราทำอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยร่ำรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จก็แล้วกันนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะยังมองไม่เห็นหรือไม่ได้เห็นผลในเร็วๆนี้นะครับ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่าถ้าใจเราสงบเนี่ย ถ้าใจเราสงบมากๆเนี่ยก็จะเห็นผลเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกจิตแล้วก็พื้นฐานของคุณด้วยว่าพื้นฐานของคุณเนี่ยมาแค่ไหนนะครับ ถ้าพื้นฐานจิตเราดีนะครับ ก็ได้ผลเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าพื้นฐานจิตเราเนี่ยยังไม่สงบมากก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ หมั่นสวดมนต์แล้วก็ อธิษฐาน นะครับแล้วสิ่งดีๆเนี่ยก็จะเข้ามาในชีวิตเราอย่างแน่นอนนะครับก็ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับสำหรับเรื่องการสวดเร็วหรือสวดช้าอันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับเพราะว่าบางคนถนัดที่จะสวดเร็วอ่าจริงๆพื้นฐานผมเนี่ยเป็นคนที่สวดค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่าอยากทำช่องเพื่อประมาณแบบให้คนสวดตามมากกว่านะครับง่ายดีและที่สำคัญเนี่ย ก็คือหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีอายุแล้วก็อาจจะสวดเร็วไม่ได้นะครับก็สวดช้าก็ได้ไม่เป็นไรนะครับความเข้มขลังไม่ได้อยู่ที่เร็วหรือช้านะครับส่วนจำนวนจบเนี่ยก็แล้วแต่เราสบายใจกี่จบก็เอาเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์ท่านจะแนะนำหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับนั่นคือจำนวนจบ ที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำแล้วก็สำหรับท่านใดเนี่ยที่สนใจวัตถุมงคลนะครับเครื่องรางของขลังเนี่ยก็ทักมาใน Facebook Fanpage sunpredict ได้นะครับก็จะมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังในราคาที่แบ่งปันกันเองนะครับสำหรับใครที่ติดตามเรานะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่เหมือนวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าไม่ได้พิสูจน์แบบ ทุกคนจะพิสูจน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ได้เหมือนวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่า จะต้องพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะครับ เรียกว่าถ้าฝึกจิตถึงเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะครับก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสวัสดีครับ